สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับครูพี่ยูอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการรับรองบุตรค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า การรับรองในที่นี้หมายถึงอะไร เหมือนกับการรับรองแขกหรือเปล่า ค่ะ การรับรองในที่นี้นะคะ ก็หมายถึง การที่ มีสถาบัน หรือ องค์กร ที่มีความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือมารับประกัน ในการกระทำ ในการกระทำใดๆนะคะ เพื่อให้ การกระทำนั้น มีความน่าเชื่อถือ มากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าก่อนที่จะมีการรับรองนะคะ ก็คือสิ่งนั้นหรือว่าการกระทำนั้นนะคะ ก็คือจะไม่มีความน่าเชื่อถือ เมื่อมีการรับรองขึ้นจาก สถาบันหรือว่าองค์กรเนี่ย การกระทำนั้นก็จะมีความน่าเชื่อถือขึ้น นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราหมาย ความหมายของบุตรนะคะ บุตรก็จะหมายถึงลูกนั่นเอง ซึ่งบุตรนะคะก็จะสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ก็คือหนึ่งบุตรชอบด้วยกฎหมาย อ่า ก็จะแบ่งออกเป็นสองก็คือบุตรในสมรส ก็คือเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องด้วยกฎหมาย ก็คือ นาย A นาง A ค่ะ แต่งงานกับนาย B แล้วก็จดทะเบียนสมรส สมรสกัน แล้วก็มีลูก น่ารักน่ารักหนึ่งคน ก็ลูกในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นลูกที่อยู่ในสมรสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สองนะคะ ก็จะบอกว่าบุตรเนี่ยนอกสมรสก็คือยังไง เด็กที่เกิดจากพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ก็คือ นาง A และนาย B เนี่ยแต่งงานกัน มีลูก แต่ ไม่ได้จดทะเบียน จด โอ้ ไม่ได้มีการจดทะเบียน สมรสกัน ลูกในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นลูกที่อยู่นอกสมรสนั่นเอง ในที่นี้เขาก็จะมีวงเล็บไปด้วย เขาบอกว่าอาจจะสมรสกันภายหลัง ก็คือ นาย A นาง A และนาย B นะคะ ก็คือ มีลูก แล้วก็ค่อย ค่อยมาจด ค่อยมาจดทะเบียน สมรส ค่อยมาจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง ลูกในที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงลูกที่อยู่นอกสมรสเอง ต่อไปเขาบอกว่าหรือรับรองบุตรภายหลังก็คือแต่งงานกันแล้ว จดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปรับรองบุตร อ่า ไม่ได้ รับรองบุตร บุตรในลูกในที่นี้นะคะ ก็จะอยู่บุตรที่อยู่นอกสมรสนั่นเอง ประเภทที่สองค่ะ ก็คือบุตรนอกกฎหมาย บุตรที่เกิดจากบิดาและมารดาไม่ได้ทำการจดทะเบียนสมรสกัน และบิดาก็ไม่ได้ดำเนินการรับรองบุตร จึงเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายมารดาเพียงอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือ สมมุติว่านาง A แต่งงานกับ B แต่ไม่ได้ จดทะเบียน สมรสกัน และ ไม่ได้ รับรองบุตร อืม A และ B แต่งงานกันและไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน B ผู้เป็นบิดาก็ไม่ได้ไปรับรองบุตร แสดงว่าเด็กคนนี้ อ่ะ เด็กคนนี้ที่เกิดจากนาย A และนาง นาง B และนาง A นะคะ ก็จะเป็นลูกของนาง A แต่เพียงผู้เดียว โอเค ประเภทที่สามนะคะ ก็คือ บุตรบุญธรรมค่ะ โอ้ย ขอผิดพลาดนิดนึง อันนี้ครูขอแก้นะคะ เพราะว่า เขียนเลขผิดนิดหน่อย อันนี้ก็คือข้อสาม ประเภทที่สาม ประเภทที่สาม ประเภทที่สามเขาบอกว่าบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมก็คือบุตรของคนอื่น อ่ะ นี่ จำ keyword นี้ว่าบุตรบุญธรรมก็คือบุตรของคนอื่นแต่เข้ามาเป็นบุตรด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นบุตรที่เกิดโดยการสมมติของกฎหมายว่ามีสิทธิ์ เสมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเอง อ่ะ สมมติว่านางเอกแล้ว นางเอแต่งงานกับ B แล้วก็จดทะเบียนสมรสกัน แต่ ไม่มีลูก อืม นาง A และนาย B ก็คุยกันว่าอยากมีลูกก็ไปรับบุตรบุญธรรมกันไหม อะไรอย่างงี้ นาง A และนาง B เนี่ย นาง A และนาย B เนี่ยก็ไปรับเด็กคนนี้ไป รับเป็นบุตรบุญธรรมก็คือลูกของคนอื่นมารับเป็นลูกของตัวเองก็คือเขาก็จะเรียกว่าบุตรบุญธรรมเพราะว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองนึกออกไหมคะ และทำการจดทะเบียนจดทะเบียนในที่นี้ก็คือไม่ใช่จดทะเบียนสมรสนะก็คือจดทะเบียนที่จะรับเด็กคนนี้มาเป็นลูกซึ่งเมื่อจดทะเบียนแล้วกฎหมายเนี่ยเขาก็จะสมมุติขึ้นว่าเด็กคนเนี้ยเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของ เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของนาย A และนาง นาง B และนาง นาง A และนาย B โอ๊ยคือปวดหัวมากนางและนางนางและนายอันนี้ เรามาดูกันว่าถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของนาง A และนาย B เนี่ยจะได้รับอะไรบ้างอ่ะเรามาดูหลักการในการรับบุตรบุญธรรมนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี และมีอายุมากกว่าบุตรบุตรบุตรบุญธรรมอย่างน้อย สิบห้า ปี ก็คือสมมติว่า นาง A เนี่ยมีอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากับว่า ลูกบุญธรรมเนี่ย จะต้องมีอายุเท่าไหร่ก็คือต้องมากกว่า ยี่สิบห้า ปีลูกบุญธรรมก็ต้องมีอายุ สิบ ปี และถ้าสมมตินะคะว่านาง A มีอายุ มีอายุ สามสิบ ปี บุตรบุญธรรมของนาง A ต้องมีอายุเท่าไหร่ต้องมากกว่า สิบห้า ใช่ไหมก็คือจะต้องมีอายุ สิบห้า ปีนั่นเองก็คือบวกไป สิบห้า ปี ถึงจะไปรับบุตรบุญถึงจะรับบุตรบุญธรรมได้ก็คือต้องมีอายุยี่สิบ ยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมติว่าอายุ สามสิบ อยากรับลูกบุญธรรมเด็กคนนั้นจะต้องมีอายุมากกว่า สิบห้า ปีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองเขาบอกว่าหากผู้ที่จะสนับสนุนจะเป็นบุตรบุญธรรมมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี จะต้องได้รับความยินยอมก่อนอ่า เด็กที่จะต้อง เอ่อเด็กที่จะเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยถ้าอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากคนที่เป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครอง หรือ ถ้าไม่มีผู้ปกครองก็จะมีศาล อะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบ ยินยอมให้เด็กบุตรบุญธรรมเด็กคนนี้ไปเป็นลูกบุญธรรมของคนอื่นนะคะก็ต้องได้รับความยินยอมก่อนสามเขาบอกว่าผู้ที่บรรลุนิติภาวะบรรลุนิติภาวะคืออายุ ยี่สิบ เป็นบุตรบุญธรรมต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาก่อนถ้าสมมติว่าเด็กคนนั้นบรรลุนิติภาวะอายุ ยี่สิบ จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาของผู้นั้นก่อนถ้ามีนะคะก็คือพ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็จะต้องยินยอมให้เด็กคนนั้นเนี่ยไปเป็นลูก บุญธรรมของคนอื่นก็จะต้องได้รับความยินยอมไม่ใช่ว่าแบบไม่เอาแล้วฉันไม่อยากอยู่จากอยากหนีออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่บ้านแล้วอยากจะไปอยู่กับคนอื่นแต่ถ้าสมมติไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาจะรับเป็นลูกเนี่ยเราก็ต้องกลับไปขอพ่อกับแม่เราก่อน โอเคข้อที่สี่นะคะก็คือการที่ ผู้จะรับบุตรบุญธรรมหรือผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมมีคู่สมรสอยู่ด้วยจะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อนโอเคสมมติว่านาง A แต่งงานกับนาย B และนาง C แต่งงานกับนาย D อ่ะทั้งสองคนนี้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่า นาง A เนี่ยอยากรับนาง C เป็นลูกบุญธรรมนาง A ต้องขออนุญาตจากนาย B ก่อนและนาง C เนี่ยก็ต้องขออนุญาตจากนาย D ก่อนต้องขออนุญาตจาก จากสามีตัวเองก่อนก่อนที่จะไปเป็นลูกบุญธรรมของคนนี้ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าการรับรองบุตรจากสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้รับการจดทะเบียนตามกฎหมายสมมติว่านาง A รับนาง C เป็นลูกใช่ไหมแต่ว่าพูดเฉยๆพูดด้วยปากเปล่าการที่พูดด้วยปากเปล่านะคะก็จะไม่มี ไม่มีผลทางกฎหมาย ไม่มีผลทางกฎหมาย การที่จะมีผลในทางกฎหมายนะคะ ก็จะต้องจดทะเบียนกันก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หกก็คือบุตรบุญธรรมเนี่ยมีสถานะเช่นเดียวกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย สมมติว่านาง เอ เนี่ยแต่งงานกับนาง บี และมีลูกก็คือนาง ซี และลูกบุญธรรมเนี่ยก็คือนาย ดี สมมติว่า นาง ซี กับนาย ดี ก็จะมีสถานะ เท่ากัน ในทางกฎหมาย สมมติว่านาง เอ และนาง นาง เอ และนาย นาย บี ตายเนี่ย เออ นาง นาย ดี ที่แบบเป็นลูกบุญธรรมและนาง ซี เนี่ยที่เป็นลูกแท้ๆเนี่ยก็จะได้รับมรดกหรือว่าทรัพย์สินที่ ทาง A นาง A และนาย บี ทิ้งไว้เนี่ยเท่าๆกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการรับบุตรบุญธรรมมีผลเฉพาะตัวผู้ที่จดทะเบียนเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมเท่าเท่านั้นและจะไม่มีผลไปถึงคู่สมรสของอีกฝ่ายหนึ่งอะ สมมุติว่า สมมติว่านาง A และนาย บี แต่งงานกัน นาง A อยากมีลูกบุญธรรมแต่นาย บี ไม่เอา นาง A ก็เลยแบบโอเค ฉันจะมีลูกบุญธรรม ฉันจะจดทะเบียนสมรสคนเดียวก็คือนาง ซี รับนาง ซี มา แต่ว่าการที่จะไปรับบุตรบุญธรรมได้นั้น อ่ะ เมื่อกี้ว่ายังไงก็คือต้องได้รับความยินยอม แต่นาย บี ก็ยินยอมแต่ไม่ได้อยากจะจดทะเบียนสมรสด้วย ก็คือนาง ซี เนี่ยก็จะเป็น ลูกสมรส ของนาง A เพียงแต่ผู้เดียวนะ นาย บี เนี่ยก็จะแบบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ซี นะคะ ก็คือสมมุติว่า บี เสียเนี่ยมรดกอะไร ซี ก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีผลในทางกฎหมาย ค่ะ ครูก็ได้แขวนข่าวหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการรับบุตรบุญธรรมนะคะ นักเรียนก็สามารถดูลิงก์ที่ครูส่งไปได้เพื่อเอ่อเรียนรู้เพิ่มเติมจากวิดีโอที่ครูแขวนเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการ จบการเรียนวิชาวิชา หน้าที่พลเมืองนะคะ เรื่องการรับรองบุตรเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ